สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกันเลยนะคะ และสวัสดีทั่วโลกค่ะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวง ประจำคนเกิดทั้ง 7 วันนะคะ จะดูในช่วงระหว่างวันที่ 15 ตุลาจนไปถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2563 นะคะ และในคลิปนี้แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนอะไรปีอะไรประเทศอะไรก็ตามขอให้ท่านเกิดวันจันทร์นะเรามาตรวจเช็คดูสถานการณ์ดวงของท่านช่วงวันที่ 15 ถึง 31 ตุลาว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นที่เห็นเด่นชัดและการงานการเงินความรักโชคลาภเพราะเป็นอย่างไรและการตรวจเช็คนี้แม่หมอก็จะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะในการทำนายโชคชะตาราศีแม่หมอไม่ได้อิงดวงดาวไม่ได้อิงเวลาตกฟากใครจะเกิดเวลาอะไรไม่เกี่ยวกันนะคะ ไม่เกี่ยวกับลัคนานะคะ เกี่ยวกับไพ่ยิปซีอย่างเดียวโดยอาศัยครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาให้ได้ทำนายทายทักถูกต้องแม่นยำจะหมังยิ่งนักโอเคเมื่อท่านเข้าใจอย่างนี้แล้วดังนั้นเรามาดูสถานการณ์ทั่วๆไปในช่วง 15 วันครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ เจ้าชะตาช่วงวันที่ 15 ถึง 31 ตุลา โดยสภาพทั่วๆไปแล้วท่านมีปัญหาด้านอารมณ์นะคะ รู้สึกว่าท่านนี้จะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายหัวร้อนง่ายใจร้อนหงุดหงิดอึดอัด เป็นอารมณ์โมโหได้เกิดขึ้นได้บ่อยๆ ดูอะไรทำอะไรก็ดูมันขวางหูขวางตาไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนั้น คือรู้สึกจะมอง <laughs> อะไรเป็นแง่ลบซะมากกว่าแง่บวกประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูด้านการงาน มาดูแล้วสถานการณ์การงานนี้ช่วงระหว่างนี้ การงานยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นี่อาจจะเป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกว่ามันอึดอัดมันกังวลมันกระวนกระวายเพราะอาจจะที่ผ่านมาดวงการงานมันอาจจะไปได้ดีได้ดั่งใจดั่งหวังแต่พอมาช่วงนี้ตั้งแต่ 15 ตุลาถึง 31 ตุลานี้ คาดหวังในการงานที่จะให้มันได้ดั่งใจดั่งหวังนี่มันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังทันท่วงทีดังนั้นขอให้ท่านใจเย็นๆใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะอย่าได้ใจร้อนอย่าได้หัวร้อนอย่าได้โมโหง่าย ใจเย็นๆเป็นเหตุเป็นผลไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มาดูด้านการเงินถึงแม้ว่าการงานมันจะไม่ค่อยแจ่มใสแต่ท่านโชคดีในด้านการเงินนะคะ การเงินนี่ก็ดีสะพัดเข้ามาดีทุกช่องทางนั่นแหละ ก็การงานมันไม่แจ่มก็ช่างเถอะมันก็เป็นแค่ช่วงเดือนนี้เท่านั้นเองแต่การเงินดีก็โอเคแล้วล่ะแต่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายถึงดีมากๆนะคะดีแบบมั่นคงนะคะก็คือยังไงก็ตาม การเงินก็ไม่ได้ขัดสนอันใดเลยนะคะ ที่มาดูด้านแห่งความรัก ความรักของท่านที่เกิดวันจันทร์ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ความรักอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ แม่หมอมาแยกเป็น2อย่างนะคะ ความรักคนโสดกับความรักคนที่มีคู่นะคะ ความรักของคนโสดนี้ดวงชะตาท่านช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 31 ตุลานี้ดวงชะตาด้านความรักนี้ ดีมากๆเลยนะคะ <coughs> ความรักท่านดีมากเลยท่าน มีเสน่ห์แรงมากเลยนะคะ หากท่านใดที่ยังไม่เคยมีใครมารักมาชอบ พอมาช่วงระหว่างนี้ ท่านนี้ได้ดีมีเสน่หามากๆเลยนะ เสน่ห์แรงเสน่ห์ สวยสดงดงามหล่อเหลามากๆเลย มีคนมากหน้าหลายตามารักมาชอบมากวัยมารักมาชอบ แม้กระทั่งทั้งรักเก่าก็หวนกลับมารักมาชอบมาจีบท่าน รักใหม่ก็มารักใหม่ ก็มา รักใหม่คนที่มีคู่ก็มาจีบคนที่ไม่มีคู่ก็มาจีบ คือมันมีมากมายเลยในช่วงระหว่างนี้นะคะ ท่านได้เป็นสุขใจได้เป็นปลื้มใจในด้านความรักมากๆเลยนะคะ สุขทั้งใจสุขทั้งกายนั่นแหละสำหรับคนโสดนะคะ <coughs> ดังนั้น ถ้าถามว่าในช่วงระหว่างนี้ ท่านจะตัดสินใจลงเอยสละโสดได้ไหม มาดูสถานการณ์แล้ว ส่วนมากแล้วนี้ท่านจะยังไม่ตัดสินใจสละโสดนะ เนื่องจากว่าท่านต้อง คิดว่าต้องรอดูไปก่อน ดูอีกระยะหนึ่งก่อนศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อนว่ามันจะมั่นคงจะเอาแน่เอานอนได้หรือไม่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้ ดังนั้นคนโสดก็ยังต้องโสดไปก่อน แต่ว่ามีความสุขในความรักมากๆเลยได้เป็นปลื้ม สุขใจสุขกายทั้งรักเก่ารักใหม่รักทุกวัยเข้ามารักมาชอบเลยนะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ ความรักสำหรับคนที่มีคู่สถาบันแห่งความรักมันครอบครัวมันก็มั่นคงดีมั่นคงดีไม่มีปัญหาอันใดเลยนะคะ ความผูกสัมพันธ์ถามว่ามันสวีทหวานกันไหมมันหวือหวากันไหมมันก็ไม่ได้หวือหวามันก็ไม่ได้สวีทหวาน แต่ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันเพื่อที่จะ ร่วมกันสร้างฐานะครอบครัวให้มันได้เจริญรุ่งเรืองเพื่อที่จะมีความสุขในอนาคตนั้น ดังนั้นความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ดีแบบมั่นคงนะคะ ที่เรามาดูด้านเคราะห์ มาดูเรื่องเคราะห์แล้วเรื่องสุขภาพร่างกายนี้ ท่านไม่มีปัญหาอันใดเลยนะคะ สุขภาพร่างกายนี้สมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีพยันอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกายท่านได้เลย แต่ คนที่เกิดวันจันทร์ จะมีเคราะห์เรื่องเดียวคือมีเคราะห์ทางด้านจิตใจ นั่นก็คือภายในระหว่างช่วงวันที่ 15 ถึง 31 ตุลาคมนี้ อารมณ์ของท่านมันแปรปรวนได้ง่ายมากๆเลยเป็นช่วงจังหวะ อารมณ์มันไม่คงที่นะคะรู้สึกว่ามันอึดอัดหงุดหงิดให้กับคนนั้นหงุดหงิดให้คนนี้บางทีคนนั้นพูดจาอะไรดูมันไม่เข้าหูมันไม่เข้าตา คือบางทีบางเรื่องบางอย่างมันยังไม่เกิดแต่ท่านก็คิดลบไปก่อนอะไรนี้บางทีความทุกข์ทำให้ท่านนี้เกิดความขมขื่นอยู่ในใจมีความขมขื่นอยู่ในใจแล้วก็บางครั้งความขมขื่นนั้นมันก็แอบแฝงไปด้วยความเกลียดชังนะคะ สถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับท่านแต่เพียงผู้เดียวมีท่านเพียงผู้เดียวนั้นที่ได้รับรู้อารมณ์ของท่าน ไม่มีใครสามารถที่จะล่วงรู้ความลึกในใจของท่านได้ดังนั้นท่านก็ตึงเครียดอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้น แม่หมอก็อยากจะแนะนำท่านว่าช่วงระหว่างนี้ท่านไม่ต้องไปหมกมุ่นไม่ต้องหมายถึงว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดเรื่องคนอื่นไม่ต้องคิดเรื่องใดๆทั้งนั้นให้ปล่อยจิตใจให้ว่างๆหรือถ้าว่างๆก็หมั่นไปทำบุญทำทาน ไปท่องเที่ยว เก้าวัดไปไหว้พระเก้าวัดไปท่องเที่ยวที่ไหนก็ได้ที่มันทำให้เรานี่แจ่มใสเบิกบานนะคะเพราะปัญหาอย่างอื่นท่านก็ไม่มีมีแค่เรื่องทุกข์ใจมากๆนั่นแหละ ดังนั้นสำหรับวันนี้ก็เป็น วันที่ดีพิเศษสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะเพราะตั้งแต่ที่แม่หมอพูดมาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ แม่หมอก็ไม่ได้มาเสนอให้ท่านนี้บูชาพระอะไรแต่วันนี้แม่หมอมาเปิดทางแสงสว่างให้ท่านโดยเฉพาะช่วงระหว่าง เดือนนี้ท่านรู้สึกว่าท่านอึดอัดหงุดหงิดขุ่นมัวในจิตใจดังนั้นสัปดาห์นี้แม่หมอก็เปิดทางแสงสว่างให้ท่านโดยให้ท่านมากราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แม่หมออัญเชิญมาณเวลานี้วันนี้นั่นก็คือ องค์พระศรีวลีนะคะนี่ก็คือองค์พระศรีวลีซึ่งเป็นเทพเจ้า แห่งความมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยในด้านธุรกิจการงานนะคะ อยากจะให้ท่านนี้เวลา บูชาสักการะบูชาขอพึ่งบุญบารมีท่านเพราะท่านนี้มีบารมีสูงยิ่งนักในด้านทำธุรกิจไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพการงานอะไรก็แล้วแต่ช่วงใดก็ตามเวลาที่ท่านขัดสนติดขัดด้านการเงินการทองหรือด้านทางธุรกิจทำมาค้าไม่ขึ้นอะไรนี้ติดขัดขัดข้อง ขอให้ท่านนี้ได้ บูชา องค์พระศรีวลีเถอะนะคะท่านสามารถเปิดทางแสงสว่างแก้ไขความติดขัดความเศร้าหมองให้กับท่านได้ดีจริงๆนะคะ ขอให้ท่านสักการะด้วยความศรัทธาด้วยความ น้อมนำจริงๆนะคะและ วันนี้แม่หมอก็จะมีคาถาบูชาองค์พระศิวลีมาให้ท่านได้นำมาสวดพระคาถาเพื่อสักการะบูชานะคะ ก่อนที่ท่านจะสวดบูชา ขอให้ท่านนี้ตั้งนะโม3จบก่อนนะคะ ตั้งนะโม3จบเสร็จแล้ว ท่านก็สวดบูชาองค์พระศิวลีด้วยพระคาถาที่ว่า นะชาลิตินะคะนะชาลิติ อันนี้เป็นคาถาแบบย่อๆนะคะนะชาลิติ ขอให้ท่านสวดตามกำลังวันเกิดของท่านนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ แม่หมอขอแนะนำให้ท่านสวด 15 จบนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้สวด 15 จบ เป็นเวลา 15 วันติดต่อกันในช่วงระหว่างที่ท่านต้องการ ที่อยากจะสร้างเสริมบารมีให้ท่านประสบความสำเร็จ ให้เห็นเป็นรูปธรรมให้เกิดความสำเร็จสำลิดผลยิ่งนักนะคะ โอเค ก็ขอแม่หมอก็ขอเอาบุญกุศลนี้มาฝากท่าน ขอให้บุญกุศลนี้ เปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จในความเป็นอยู่และสิ่งที่ท่านทุกข์ทั้งหลายก็ขอให้ท่านนี้จงคลายทุกข์ด้วยบุญกุศลหนุนนำนะคะ <coughs> โอเคสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ ภายใน 15 วันเดือนตุลานี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันช่วยกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์แม่หมอนะคะด้วยนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง หากใครมีปัญหาเรื่องอะไรอยากจะสอบถามเกี่ยวกับดวงชะตา หรือ กับแม่หมอจะเรื่องอะไรก็ได้การงานการเงินความรักหรือเรื่องที่ท่านมีความทุกข์ในใจเรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่ท่านหาหนทางออกไม่ได้อย่างนี้ถามแม่หมอมานะคะ แม่หมอตอบได้ทุกปัญหาทุกเรื่องนะอย่าลืมกด Subscribe แม่หมอด้วยนะและขอให้ทุกท่านนี้ติดตามรับชมรับฟังแม่หมอตลอดไปสม่ำเสมอนะคะ แล้วท่านก็จะได้ แก้ไขปัญหาทุกเรื่องทุกอย่างได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมอก็ จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย